หากคุณกำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้าที่ให้ทั้งความกระจ่างใส ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวเสื่อมสภาพจากสารเคมีในเครื่องสำอาง แสงแดดและมลพิษทำให้ผิวหน้าบางคล้ำได้ง่าย Deep White Cell Repair ตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวของคุณ เนื้อครีมซึมลึกสู่ระดับเซลล์ผิวแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เห็นผลไวภายใน 4 สัปดาห์ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร 0846132424 หรือ 0903450133
แบ็กทางเขา
ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็เหมือนเดิมเฉยๆอะอย่างที่บอกอย่าเรียกว่าเปิดตัวเลย คือจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะเปิดอะไรเลยค่ะ
ค่ะเขาโอเคไหมคะถ้าต้องโดนแบบ
เขามี พูดในทางที่มันเกี่ยวกับเชิงความรักอะไรเงี้ยสำหรับตัวเขา
ตัวเขาใช่ไหมคะ
เออ <chuckles>
ก็ไม่นะ เท่าที่เห็นก็ไม่
เออ
แต่ต้องไปถามเขาอะ
แต่เขาไม่เคยมาบ่นหรืออะไรกับจ๊ะใช่ไหม
ไม่เคย
อย่างนี้เปิดไปพ่อแม่ผู้ใหญ่รู้หมดทั้งครอบครัวแล้วเขาโอเคไหมคะ
ก็รู้มาอยู่แล้วค่ะ ทำอะไรก็อยู่ในสายตาคุณพ่อคุณแม่ตลอด
อย่างเพื่อนๆคนรอบข้างแซวไหมคะ
แซวไหมแซวมานานแล้ว <chuckles> แซว
ทำอะไรได้เปิดเผยมากขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย
จริงๆ อย่างที่จะบอกจะไม่ได้จะเปิด แต่ว่าก็ไม่ได้ปิดอยู่แล้ว ก็เป็นปกติเหมือนคนทั่วไปอะค่ะ
อย่างนี้จะมีแบบออกงานคู่หรือโชว์ภาพคู่อะไรอย่างนี้ไหมคะ
อืมไม่อะค่ะ ไม่ดีกว่า ยังอยากจะเน้นในเรื่องของงานมากกว่า
เพราะบางคนจะไม่ค่อยเห็นเราอัพรูปอะไรด้วยเกิดขึ้นเลยกับคุณเอิญอะไรอย่างเงี้ย เป็นความตั้งใจหรือมีการขอตกลงอะไรกันไว้
ไม่ได้เป็นความตั้งใจอะไรเลยจริงๆ
เออ
คือเหมือนแบบก็ใช้ชีวิตปกติเป็นธรรมชาติอะค่ะแบบไม่ได้เน้นจะต้องมานั่งถ่ายรูปคู่อะไรอย่างเงี้ยเวลาจะอัปรูปจะก็บ้าๆบอๆของจ๊ะตามสไตล์
แต่ก็มีถ่ายไว้ใช่ไหมคะ
มันก็มีถ่ายเล่นๆกันน่ะแต่แบบไม่ได้ต้องเอามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <chuckles>
เขินหรือว่ายังไงหรือว่าแบบไม่ใช่ทางเรา
เออไม่ใช่แนวอะอาจจะแบบนานๆทีอาจจะมีอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้ผู้ใหญ่รู้แล้วมีถามแซมข่าวบ้างไหมข่าวดีอะไรเงี้ยยับยับ
ข่าวดีโอ้โฮไม่มีแน่นอนค่ะในช่วงนี้ไม่มีแน่นอนยังอีกไกลมากแล้วก็ยังไม่คิดเลยคือตอนนี้ก็ทำงานก่อนดีกว่า ก็คลิกดีค่ะก็เขาก็โอเคก็เข้ากันดี
เขามีห่วงเราเวลาเราเซ็กซี่ไหมคะออกงานอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยพูดถึงนะก็ไม่ได้ว่าอะไรอะค่ะ
ถ่ายชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคไหมคะ
ตัวจ๊ะไม่โอเคมากกว่า <chuckles> คือด้วยแนวแล้วคงไม่ใช่อะ
ครอบครัวรู้จักกันแล้ว
ดีทุกอย่าง
โอเคค่ะ
ได้มีเวลาใช้ด้วยกันบ้างไหมส่วนตัวแบบไปไหนมาไหนแบบ
ไม่ค่อยอะค่ะส่วนใหญ่เวลาไปก็จะไปกันเป็นกลุ่มมากกว่าจ๊ะก็จะอยู่กับเพื่อนๆจ๊ะเขาก็มาแจม
ตอนนี้เรียกว่าแฟนได้เต็มปากเลยอะ
ก็บอกไปแล้วเนาะ
อ่าแฟน
มี plan จะควงกันไปสวีทหวานที่ไหนบ้างไหมอะครับ
ไม่มี plan เลยค่ะตอนนี้แบบต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันทำงาน
อย่างสงกรานต์บางคนเคลียร์คิวจะไปต่างประเทศเราเหรอคะ
คงไม่ได้ไปไหนอะแต่ว่าคนน่าจะแย่งกันเที่ยวเยอะแล้วน่าจะอยู่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่มากกว่า
โอเคค่ะ
ขอสกู๊ปหน่อยนะจ๊ะ
เพราะผิวหน้าเป็นความละเอียดอ่อนของผู้หญิงซากุระแม็กซ์ออร่าเซรั่มเซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรใหม่ล่าสุด ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าอันเป็นสาเหตุของหน้าหมองคล้ำ ฝ้ากระจุดด่างดำ ลึกถึงอนูเซลล์ผิวหน้าเพื่อให้เซลล์ผิวกำเนิดใหม่แข็งแรง นุ่ม รูขุมขนกระชับ ลดเลือนริ้วรอยให้ตื้นขึ้นและเรียบเนียน พร้อมกลิ่นหอมซากุระอ่อนๆ ผิวหน้ากลับมาสดใสอีกครั้งอย่างเป็นธรรมชาติ พิสูจน์ด้วยตัวคุณเองโทร 0846132424